ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระพุทธาจารย์ หรือท่านเจ้ามา อินทสโร วัดจักรวรรดิราชาวาส วรมหาวิหาร หรือนิยมเรียกกันสั้นๆว่า วัดจักรวรรดิ หรือวัดจักรวรรดิราชาวาส หรือเดิมชื่อ วัดนางปลื้ม หรือวัดสามปลื้ม ถนนจักรวรรดิ แขวงจักรวรรดิ เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร พระพุทธาจารย์มา อินทสโร นามเดิม มา หรือที่รู้จักกันในนามท่านเจ้ามา เป็นพระราชาคณะ เจ้าคณะอรัญญวาสี อดีตเจ้าวาดวัดจักรวรรดิราชาวาส วรมหาวิหาร พระพุทธาจารย์มา มีนามเดิมว่ามา เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบ ตรงกับวันขึ้น สิบสอง ค่ำ เดือน สิบ ปีละกา ถึงปีละกา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเอ็ด ได้บวชเป็นพระภิกษุ ณ วัดจักรวรรดิราชาวาส โดยพระอาจารย์นองเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้ฉายาว่าอินทสโร ได้ศึกษาวิปัสสนาธุระ แล้วออกจาริกธุดงค์แทบทุกปี แล้วกลับมาเป็นอาจารย์สอนวิปัสสนาอยู่ที่วัดจักรวรรดิราชาวาส สมณศักดิ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม เป็นพระปลัดมา ฐานานุกรมในพระวรญาณมุนี เสง สิบสาม พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตรที่ พระครูภาวนาวิจารณ์ ผู้ช่วยกิจการในวัดจักรวรรดิราชาวาส มีนิตยภัตเดือนละตำลึงสองบาท ได้รับพระราชทานไตรผ้าสลับแพร ตาลปัตรพุทธาลหักทองขวาง พัดรองโหมด ย่ามอัตลัด บาทถุงอัตลัด กระโถนขันน้ำถมปัด เป็นเครื่องยศอย่างพระครู สิบเจ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เลื่อนเป็นพระราชาคณะ เจ้าคณะใหญ่ แขวงเมืองสมุทรปราการที่ พระมงคลทิพยมุนี ศรีชรังคันตีประเทศ เขตสมุทรปราการ อภิบาลพุทธคยาปทวี ชลคีรีไทยวปะศรีมาบพิตร มีนิตยภัตเดือนละสามตำลึง ได้รับพระราชทานตาลปัตรแฉกหักทองขวาง พัดรองตาแผ่นดิน พัดรองโหมด ย่ามหักทองขวาง ย่ามเข้มขาบ บาทถุงเข้มขาบ ฝาบาทเชิงบาทมุก กระโถนกาน้ำปัดถม เป็นเครื่องยศ ได้รับพระราชทานตาลปัตรแฉกประดับพลอย และเพิ่มนิตยภัตเสมอ พระราชาคณะชั้นเทพ สิบหก มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ได้รับพระราชทานพัดแพร เพิ่มนิตยภัตเป็นเดือนละเจ็ดตำลึง เสมอพระราชาคณะชั้นธรรม สามสิบ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เลื่อนเป็นเจ้าคณะรอง ได้รับพระราชทานพัดแฉกพื้นโหมดสลับแพร เพิ่มนิตยภัตเป็นเดือนละสามสิบบาท สามสิบ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ได้รับสถาปนาเป็นพระราชาคณะผู้ใหญ่ เจ้าคณะอรัญญวาสี เสมอเจ้าคณะรอง มีนามจารึกในหิรัญบัตรว่า พระพุทธาจารย์ อเนกสถานปรีชา วิสุทธิศีลจัญญาสมบัติ นิพัทธุตคุณ สิริสุนทรพจน์จาริก อรัญญิกะคณิสราธิการ อภิบาลบทวรัน อรัญญวาสี สังกนายก มรณภาพ พระพุทธาจารย์ อาพาธเป็นลม มรณภาพเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ปีขาน สิริอายุได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ยี่สิบแปด วัน ได้รับพระราชทานโกศแปดเหลี่ยมเป็นเกียรติยศ วันที่ สามสิบ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยห้าสิบแปด เลื่อนโกศศพจากกุฏิไปตั้งเหนือแว่นฟ้าสองชั้นที่เมรุน้อย ในวัดจักรวรรดิราชาวาส ถึงวันที่สองพฤษภาคม เวลาบ่ายห้าโมงเศษ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จมาพระราชทานเพลิงศพ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่